พลพรรคนักปรุง
พลมักคิดอยู่เสมอครับ อาหารนะมันมีอิทธิพลในทุกจังหวะชีวิตของเรา แต่บางครั้งหลายๆ คนอาจจะมองข้ามไปด้วยเหตุผลว่าไม่มีเวลา แต่ถ้าเผื่อเราลองสละเวลาเพียงเล็กน้อยมาใส่ใจในเรื่องของอาหารให้มากยิ่งขึ้น เชื่อไหมครับ อาหารเหล่านั้นเนี่ยจะไม่ใช่แค่อาหารที่ทำให้เราอิ่มท้อง แต่ยังสามารถบำบัดรักษาร่างกายของเราได้อย่างอัศจรรย์เลยครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ พร้อมจะปรุงเมนูแรกกันหรือยังครับกะหล่ำดอกนะครับหรือ cauliflower เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักเนี่ยก็จะรับประทานได้อย่างสบายใจเลยทีเดียว แต่หลายๆคนนะครับเขาจะรู้สึกว่ามันจืดบอกได้เลยว่ากะหล่ำดอกที่พลเอามาปรุงเนี่ยรูปแบบของพลอร่อยครับ ก่อนอื่นนะฮะกะหล่ำดอกที่เราซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะหั่นให้เป็นชิ้นแบบ พอดีคำรับประทานง่ายๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำกะหล่ำดอกของเราเนี่ยไปบรานช์หรือไปลวกในน้ำร้อนเล็กน้อยครับ ประมาณ1นาทีนะครับแล้วเราก็ตักออกมา สะเด็ดน้ำ แล้วเราก็พักให้เย็นลงครับในระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเตรียมอีกหนึ่งส่วนประกอบสำหรับกะหล่ำดอกพาร์มาซานสูตรนี้ผมจะเสิร์ฟกับมายองเนสนะครับที่ปรุงรสง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมวาซาบิฮะเราสามารถใช้วาซาบิสำเร็จรูปนะครับใส่ลงไปครับไม่ต้องเยอะนะครับประมาณสัก2ช้อนชาพอละ แล้วก็คนให้เข้ากันดีครับ ในการทอดนะครับผมใช้น้ำมันรำข้าวเพราะว่าน้ำมันรำข้าวมีจุดเกิดควันสูงเหมาะกับการปรุงอาหารทุกประเภทไม่ว่าจะทอดทำน้ำสลัดหรือแม้แต่กระทั่งอบขนมก็ทำได้นะครับ อุณหภูมิน้ำมันที่เราใช้ทอดนะครับอยู่ประมาณ180องศาเซลเซียสครับ ต้องบอกว่าเป็นการนำส่วนประกอบที่ดีต่อสุขภาพนะครับอย่างกะหล่ำดอกเนี่ยมาปรับให้เป็นเมนูอาหารว่างง่ายๆรับประทานกันได้ทุกคนครับผมแต่งหน้าด้วยใบไทม์ที่นำไปทอดจนกรอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
พลพรรคนักปรุง พลพรรคนักปรุง
หลายๆคนจะมองว่าแซนด์วิชเนี่ยเป็นเมนูแบบ simple ธรรมดาง่ายๆจริงๆแล้วสำหรับพลนะครับพลรู้สึกว่าเราสามารถใส่ลูกเล่นเข้าไปในแซนด์วิชของเราได้ต่างๆนานาได้มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อสัมผัสที่แตกต่างชีสยืดๆรสชาติของผักของสมุนไพรที่เราชอบ อะไรที่มันดีๆครับใส่เข้าไปเลยเยอะๆครับ ปกติแล้วเวลาที่เราพูดถึงทูน่าเมลเนี่ยนะครับเราจะคิดถึง Open Face Sandwich ก็คือแซนด์วิชที่เปิดหน้านะครับสไตล์อเมริกันทำง่ายๆเลยครับก็จะมีส่วนประกอบของทูน่ากระป๋องไปเข้ากับมายองเนสโปะบนขนมปังแล้วก็นำเข้าอบแต่สำหรับวันนี้นะครับผมจะทำให้พิเศษยิ่งขึ้นครับโดยการนำส่วนประกอบของตัวไส้เนี่ยนะครับมาเป็นไส้ในแซนด์วิชแบบประกบนะครับแล้วก็ใส่ไส้ชีสเข้าไปด้วยครับก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมจะ เอาหอมเนี่ยครับไปผัดนิดนึงให้มันมีสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วมันก็จะมีรสหวานขึ้น กระทะวันนี้ที่พลใช้พิเศษมากนะครับความพิเศษของเขาเนี่ยอยู่ที่รูปทรงอย่างเวลาที่เราผัดข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวนะฮะมันก็จะไม่หกออกเวลาที่เราผัดหอมก็ผัดได้ง่ายได้นะครับ น้ำมันรำข้าว แล้วก็ใส่หอมลงไปเลยครับ กระทะที่เป็นลักษณะ non-stick นะครับอย่าใช้ไฟแรงครับเพราะว่าเขานำความร้อนได้ดีวันนี้เราใช้เป็นทูน่ากระป๋องนะครับใช้1กระป๋องเต็มๆเราก็คว่ำออกมาเนี่ยนะฮะแล้วเรากดน้ำออกแบบนี้ครับใช้ได้แล้วครับ สับหยาบๆครับผม ผมมีพาสเล่สดนะครับ มายองเนสครับผม มายองเนสนี่เขาจะมีมายองเนสสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ กับสไตล์อเมริกันแบบที่เราใช้เป็นสไตล์อเมริกันนะครับสีจะออกขาวกว่า ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย สำหรับคนที่ไม่ชอบทูน่านะครับเราสามารถปรับได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดเขาเป็นทูน่าเมลทั่วไปใช่ไหมครับเขาก็จะโปะหน้าบนขนมปังโรยชีสเข้าอบแต่วันนี้ครับเราจะใช้เทคนิคของการทำ grilled cheese มาปรับใช้นะครับขนมปังเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับวันนี้พลใช้เป็นขนมปัง Royal Bread นะครับแผ่นของเขาเนี่ยจะหนาเนื้อนุ่มนะฮะรูปทรงก็สวยนะครับเวลาที่เราทำแซนด์วิชเนี่ย ต้องบอกว่าคู่เดียวเนี่ยก็สามารถรับประทานเป็น1มื้อได้เลยนะครับนะฮะเพราะว่าชิ้นจะหนามากทีเดียว ที่สำคัญนะครับขนมปังตัวนี้ทำจากแป้งที่ไม่ฟอกขาว 100% แล้วบนหีบห่อของเขาเนี่ยก็มี เขียนวันหมดอายุอย่างชัดเจนนะครับเพื่อทำให้เราทราบว่าขนมปังที่เราใช้เนี่ยสดใหม่อย่างแน่นอนครับผมจะใช้ขนมปังทั้งหมด2คู่ด้วยกันนะฮะเคล็ดลับของผมเนี่ยเวลาที่เราทำกริลชีสนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เนยลงไปในกระทะแต่เราจะเอาเนยเนี่ยครับ ทาลงบนขนมปังก่อนครับเราทาด้านเดียวพอนะครับ ทีนี้เรามาดูขนมปังของเรานะฮะให้หันด้านที่มีเนยเนี่ยอยู่ด้านนอกครับ เสร็จแล้ว เราก็แบ่งไส้ทูน่า แบ่งครึ่งนะครับแล้วก็ใส่ลงไปครับ ตามด้วยชีสมอสซาเรลล่าครับ เป็นชีสที่ เหล่าคนชอบชีสยืดๆจะชอบนะฮะ เอาละปิดด้วยขนมปังอีกแผ่นหนึ่งให้ด้านที่มีเนยอยู่ด้านนอกนะครับเราต้องการให้ชีสละลายใช่ไหมครับเราใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ลดไฟนะครับไฟใช้ต่ำๆเลยฮะสำหรับแซนด์วิชที่เรายังไม่ย่างเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเราสามารถเตรียมทำไว้ก่อนได้โดยทำไว้แบบนี้ครับแล้วก็ห่อด้วยพลาสติกถนอมอาหารแช่เย็นไว้ได้เวลาที่เราต้องการรับประทานเราก็แค่เอามาทำแบบนี้ครับผมจะใช้ฝาปิดทำไมถึงใช้ฝาปิด เพราะว่าการปิดเนี่ยนะครับการปิดฝาเนี่ยมันเป็นเหมือนการสตีมทำให้ด้านในมันมีไอน้ำเกิดขึ้นใช่ไหมครับแล้วความร้อนมันก็จะระอุอยู่ด้านในใช้ความร้อนต่ำๆนะครับค่อยๆย่างขนมปังให้มีสีที่สวยประมาณ2นาทีครับ เราแอบแง้มดูนิดนึงว่าสีสวยยัง สีสวยแล้วก็พลิกได้เลยครับหลังจากที่พลิกแล้วนะครับเราไม่ต้องปิดฝาแล้วครับผม ทูน่าเมลของผมนะฮะ สีสวยทั้งสองด้านแล้วครับเนี่ยครับ ว้าว ต้องบอกว่า เป็นสุดยอดทูน่าเมลจริงๆนะฮะ เอาใจคนที่ชอบ รับประทานแซนด์วิชสไตล์อเมริกันที่มาพร้อมกับชีส เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วครับ
พลพรรคนักปรุง พลพรรคนักปรุง
เมนูนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเมนูที่เอาใจคนรักสุขภาพจริงๆครับเพราะว่ามีส่วนประกอบหลักเป็นปลาและก็เป็นผักหลายๆชนิดนะครับซึ่งผักนี่นะครับแนะนำเลยฮะเราเลือกผักที่หลากสีแล้วก็เป็นผักที่อยู่ในฤดูเนี่ยจะดีที่สุดครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมจะหั่นตัวหัวหอมนะครับ พริกหวานนะครับเราใช้ทั้งหมดครึ่งผลหั่นให้เป็นเต๋าครับ มะเขือม่วง น้ำมันมะกอก1ช้อนโต๊ะครับ ใส่หอมครับ กระเทียม แครอทแล้วก็พริกหวาน ในกระทะนะครับอีกใบนะฮะใช้ไฟปานกลางไม่ต้องร้อนนะครับ น้ำมันมะกอก1ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันครับ ใส่มะเขือม่วงที่เราหั่นไว้แยกลงไปครับปรุงรสด้วยเกลือนะครับ พริกไทย มะเขือม่วงจะสุกยากนิดหนึ่งนะครับดังนั้นเราจะผัดแยกครับผม เอาให้สุกสักประมาณ 50% นะครับนอกจากมะเขือม่วงแล้วนะครับวันนี้ผมจะใส่นี่ด้วยครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่มีรสชาติกลมกล่อมนะฮะใส่ลงไปในสตูผักของเราจะทำให้สตูผักองค์รวมทั้งหมดเนี่ยครับโอ้โหรสมีเอกลักษณ์ขึ้นมาทันทีนั่นก็คือมะกอกดำครับเอาละมะเขือม่วงของเราสีสวยแล้วฮะสุกประมาณ 50% แล้วเราย้ายมาใส่ลงในหม้อนะครับ ใส่มะกอกดำลงไป มะเขือเทศเชอรี่เราก็หั่นครึ่งนะครับ ก่อนใส่ลงไปนะครับเราจะใส่ตัวนี้ฮะ ใบไทม์ครับต้องบอกว่าใบไทม์ตัวนี้จะหาซื้อยากนิดนึงกับแบบสดเนี่ยราคาค่อนข้างจะสูงแล้วบางทีเราซื้อมาเราใช้ไม่หมดนะครับผมแนะนำง่ายๆเลยครับเราสามารถใช้แบบแห้งได้ครับผมยิ่งเมนูที่เป็นเกี่ยวกับสตูอย่างเงี้ยครับเราจะมีเวลาที่เราสามารถปิดฝาตุ๋นให้เขามีกลิ่นหอมดังนั้น แบบแห้งกับแบบสดแทบจะไม่ต่างกันเลยครับใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนชาครับผมคนให้ส่วนประกอบกระจายดีนะครับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปครับหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาครับ ใช้ไฟต่ำๆนะครับตุ๋นสตูผักของเราเนี่ยให้มีลักษณะที่นุ่มดีประมาณ8นาทีครับชิ้นปลาของเรานะครับวันนี้เราใช้เป็นปลากระพงชิ้นใหญ่เลยนะฮะหั่นนิดนึงแล้วกันมันใหญ่ไปเกลือ พริกไทย น้ำมันมะกอกครับ คอยให้ร้อนๆดีนะครับพอร้อนแล้วนะฮะเอาด้านหนังลงครับ เราก็ย่างนะครับย่างให้หนังของเขาเนี่ยมีสีที่สวยดีใช้ไฟร้อนนิดนึง พอหนัง สีสวยแล้วนะฮะ พลิกปลาไปมานะครับ ให้สุกดีทั้งชิ้น ปลาของเราใกล้สุกดีแล้วครับผมจะใส่เนยลงตอนหลังครับปกติแล้วเนยจะไหม้ง่ายนะฮะดังนั้นเราใส่ตอนหลังสุดเลยครับละลายเนยนะครับ ปลาของผมสุกดีแล้วครับปิดไฟได้เลยฮะ เดี๋ยวเราก็เตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟนะครับ กลับมาดูสตูของเรานะครับว้าว ต้องบอกว่าเป็นมื้ออาหารแสนอร่อยเพื่อสุขภาพจริงๆครับ สุดท้ายนะครับ ปลาเสิร์ฟคู่กับมะนาวเลมอนนะครับเข้ากันที่สุดละ พร้อมรับประทานแล้วครับ
พลพรรคนักปรุง พลพรรคนักปรุง
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเต็งหนึ่งอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็มีเมนูง่ายๆนะครับที่ทุกคนสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับมาฝากกันครับ นั่นก็คือเป็นบราวนี่นะครับ แต่ว่าบราวนี่ของผมเนี่ยรับรองว่าทุกคนต้องชื่นชอบแน่นอนนะครับ Super Fudge บราวนี่ของผมในวันนี้นะครับนั่นก็คือผมเนี่ยจะใช้เป็นผงโกโก้นะครับแทนตัวช็อกโกแลตนะครับผมซึ่งผงโกโก้ในวันนี้ผมเลือกใช้นะครับก็ผมเลือกให้มันเป็นสีที่ค่อนข้างจะเข้มหน่อยนะครับแล้วก็มีคุณภาพที่ดีด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะเปิดเตานะครับที่อุณหภูมิ 180 องศาไว้เลยครับเคล็ดลับของความฉ่ำของบราวนี่สูตรนี้ของผมนะครับผมจะใช้เป็นเนยละลายครับผมปกตินะครับบางคนจะใช้เป็นเนยที่เป็นอุณหภูมิห้องใช่ไหมฮะแต่วันนี้นะครับผมจะเอาเนยนี่นะครับไปละลายก่อนนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแรงมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการแค่ละลายของเนยเท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่ต้องการให้เนยเดือดนะครับระหว่างที่ผมพักไว้อย่างนี้นะครับให้เนยละลายนะครับเรามาดูส่วนผสมของแห้งก่อนดีกว่านะครับเริ่มต้นด้วยผงโกโก้คุณภาพดีนะครับ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะครับแต่เดี๋ยวผมจะใส่เกลือนะครับลงไป1/4ช้อนชานะครับลงไปในแป้งอเนกประสงค์นะครับแล้วเดี๋ยวเราร่อนรวมกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่เนยของเราต่อนะครับโอเคตอนนี้เนยของเราละลายกันหมดแล้วนะครับนำไปใส่ในโถผสมครับตามด้วยน้ำมันรำข้าว1ช้อนโต๊ะครับ เหมือนสูตรบราวนี่ทั่วไปเลยนะครับก็คือการที่เราเนี่ยจะตีตัวน้ำมันนะครับผมเข้ากับน้ำตาลครับเพื่อให้มันฟูนะครับแต่ว่าสำหรับสูตรนี้นะครับอาจจะไม่ได้ฟูมากก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราต้องการแค่ให้น้ำตาลกับตัวไขมันเนี่ยเข้ากันเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไข่นะครับลงไปทีละฟองนะครับ นี่นะครับ ก่อนที่เราจะใส่ไข่นะครับเราต้องรอให้เนยของเรานะครับ มีอุณหภูมิที่เป็นกลับมาเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะครับผมวิธีการวัดง่ายๆก็คือการที่จับที่ข้างๆโถผสมแบบนี้นะครับถ้ามีอุณหภูมิที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยครับมันก็จะค่อยๆเย็นลงนะครับผม โอเคครับตอนนี้เริ่ม เย็นลงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไข่ลงไปนะครับ ตอนนี้นะครับฟองแรกของผมเนี่ยเริ่มเข้ากันได้ดีนะครับขึ้นฟูขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเติมไข่ลงไปอีก1ฟองลงไปนะครับ ตีต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะขึ้นฟูเลยครับ สำหรับพิมพ์ในวันนี้นะครับผมเลือกเป็นพิมพ์แบบสี่เหลี่ยมนะครับ8x 8 นิ้วนะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็ผมนะครับจะใช้เป็นตัวกระดาษไขนะครับตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมให้พอดีกับตัวพิมพ์นะครับ และวิธีการแบบนี้นะครับ เราจะ ดึงออกจากพิมพ์ง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับ แบบนี้ครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเติมกลิ่นวานิลาลงไปเพิ่มความหอมให้นิดนึงนะครับ ในสูตรนี้นะครับผมใช้ประมาณ2ช้อนชาครับ ถ้าจะสังเกตนะครับจริงๆแล้ว เนื้อของเราเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวบัตเตอร์ครีมนะครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ส่วนผสมของแห้งลงไปนะครับผม เราไม่จำเป็นนะครับจะต้องคนผสมให้เข้ากันจนมันเนื้อเนียนมากๆนะครับจริงๆบราวนี่ไม่ควรที่ต้องทำให้มัน ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเรา overmix ไปนะครับผมเนื้อของตัวบราวนี่ของเราเนี่ยมันจะออกมาคล้ายๆกับตัวเค้กนะครับซึ่งเราไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะครับ เพื่อให้บราวนี่ของเรานะครับมีความฉ่ำมากขึ้นนะครับ ผมจะใช้ นี่ครับช็อกโกแลต compound ของเรานะครับสับละเอียดนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ โยนมันลงไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราคลุกให้เข้ากันนะครับซึ่งช็อกโกแลต compound นะครับมันค่อนข้างจะทนความร้อนนะครับเวลาที่เราอบเนี่ยมันอาจจะยังไม่ละลายมากนะครับผมแต่เวลาที่เราไปอุ่นนะครับไปตัวบราวนี่ของเราเนี่ยมันจะมีความฉ่ำช็อกโกแลตมากขึ้นอีกนะครับผม ตอนนี้นะครับเนื้อบราวนี่ของเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนำลงในพิมพ์เลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเกลี่ยให้ทั่วพิมพ์เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ super fudge บราวนี่ของผมเนี่ยพร้อมอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะนำเข้าเตาอบประมาณ 25 นาทีนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับที่อยากให้มันฉ่ำกว่านั้นนะครับก็อาจจะลดเวลาลงมาเหลือสักประมาณ 22 นาทีก็ได้นะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับคุณอาจจะไม่ต้องใช้วิธีการ test แบบทั่วไปก็ได้นะครับเพราะว่ามั่นใจได้เลยครับว่ามันจะออกมาดีแน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวเราย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า super fudge บราวนี่ของผมนะครับใช้เวลาอบ 25 นาทีนะครับแล้วก็อุณหภูมิ 180 องศาครับ ตอนนี้นะครับ 25 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนำ super fudge บราวนี่ของผมออกมาจากเตาอบนะครับ ตอนนี้นะครับบราวนี่ของเรานะครับออกมาจากเตาอบใหม่ๆนะครับก็ยังร้อนอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีพองตัวขึ้นนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นธรรมดามากๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพักมันให้เย็นลงนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเข้าตู้เย็นสักประมาณ1ชั่วโมงก็ได้ครับเพื่อแต่ง่ายต่อการตัดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ super fudge บราวนี่ของผมนะครับหลังจากที่แช่ตู้เย็นไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็เซตตัวดีขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยผมก็จะนำมาตัดเป็นชิ้นพอดีคำนะครับผม รสชาติดีเลยครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะให้มันดีกว่านี้นะครับผมก่อนที่เราจะเสิร์ฟเนี่ยนะครับเราอาจจะนำเข้าไมโครเวฟสักประมาณ10วินาทีก็ได้นะครับเพื่อให้ตัวบราวนี่ของเรานะครับแล้วก็ช็อกโกแลต compound ที่เราได้โรยลงไปข้างหน้าตอนแรกนะครับมีความชุ่มฉ่ำมากขึ้นนะครับและยิ่งจะอร่อยมากขึ้นอีกนะครับถ้าผมเสิร์ฟคู่กับไอศครีมรสชาติโปรดของผมนะครับผมรับรองว่าคนทานเนี่ยต้องติดใจแน่นอนเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู super fudge บราวนี่ของผมในวันนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบการทำขนมนะครับอย่าลืมนะครับมาเจอกันนะครับรับรองว่าจะเจอกับผมและเมนูง่ายๆแบบนี้นะครับที่ทุกคนสามารถทำได้ที่บ้านอย่างนี้เลยนะครับถ้ายังไงติดตามกันดูนะครับว่าครั้งหน้าผมจะนำเมนูไหนมาฝากกันครับ